คณะ อะไรอะ
คณะ
แชมป์
ฮะ
แชมป์
คณะอะไรคะ
แชมป์
เรียนอยู่ที่ไหนคะ
มช
อุ้ยเก่งจังเลย เด็กมชสวยทุกคนไหมคะ เหรอ อ๋อ
ทุกคน
อันนี้ระดับดาวหรือยังคะกี่ดาวคะนี่ค่ะ
เต็มห้าค่ะ
เต็มห้าเลยเหรอคะ โอ้โหความสวยนี่คุณได้มาจากไหนคะ
ได้มาจากแม่
จริงเหรอคะแม่ เหรอคะอ๋อ
แล้วก็
เหรอคะ อ๋อ สวยมากเลยเนาะ
แน่นอน
อ๋อเหรอคะ เรียน การเรียนเป็นยังไงมั่งคะชอบไหม
ไม่ชอบ
อ๋อทำไมล่ะ
เพราะว่าออนไลน์
เหรอคะ
ใช่เนี่ย
เพราะช่วงนี้ยังไปอยู่หอไม่ได้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเพราะอะไรล่ะคะ
ตอนนี้โควิด
อ๋อปีหน้านี้จะมีโครงการจะได้ไปเรียนไหมคะ
ไม่รู้เลยค่ะ
อ๋อเหรอคะ ตั้งแต่ขึ้นปีหนึ่งมานี่ยังไม่เจอเพื่อนเหรอคะ
ยังไม่เจอสักคนเลย
อ๋อค่ะ ชีวิตในมหาลัยเป็นยังไงมั่งคะ
อยู่บ้าน
ไม่ไม่ไม่ตอนเรียนมหาลัยปีหนึ่งคณะเก่าอ่ะ
อย่าบอกเขาสิ
ไม่ ไม่เป็นไร เรียนมหาลัยประสบ อ่า ช่วยเล่าประสบการณ์ในการเป็นเด็กในรั้วมหาลัยให้ฟังหน่อยค่ะ แตกต่างจากเด็ก ประถมมัธยมยังไง
แตกต่างเพราะว่าต้องจัดการเวลาเอง
อ๋อเหรอคะ
ใช่เลย
อ่า แล้วเป็นยังไงมั่งการเรียนต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้น
ต้องและมีความรับผิดชอบมากขึ้น
ค่ะ แล้วยังไงต่อคะ มีหนีเที่ยวไหมไปอยู่หอนี่มีหนีเที่ยวไหม
นี่ไม่บอกแม่ด้วย
เหรอคะ คุณแล้วคุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงคะดุไหม
พ่อกับแม่ไม่ดุเลย
เหรอคะ
น่ารัก
เหรอคะ
ใช่เลย
ใช้เงินเก่งไหม เหรอคะ แล้วเรียนเก่งไหม
ไม่ดุ
เก่งค่ะ หนูเป็นเด็กดีมากหนูตั้งใจเรียน คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจหนูทุกเรื่อง คุณแม่ภูมิใจหนูทุกอย่างเลยนะคะ เพราะหนุนดูแล take care ตัวเองได้ทุกอย่าง เรื่องการเรียนไม่มีกังวลเลย เก่งมากหาทุนในการ ช่วยเหลือตัวเองส่งตัวเองเรียนได้ดีมาก นะคะขอให้หนูตั้งใจเรียนไปเรื่อยๆ และขอให้หนูประสบความสำเร็จ ในสาขาที่อยากเรียนนะคะ จบมาก็ขอให้มีงานทำดีๆ มีชีวิตที่ดีนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาเป็นแขกของคนเมือง channel วันนี้
เอ้าเดี๋ยวบอกว่าสำเร็จ
<laughs> สวยขนาดนี้ขอโชว์หน่อยนะคะ
ไม่เอา